สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ AEK RIDER TH นะครับ วันนี้ก็สายหน่อยครับ <laughs> เมื่อคืนก็นอนดึกเลยนะครับ ตี 2กว่า วันนี้ก็เลย ออกสายนิดนึงนะครับ ก็มา โดบเติมพลังสักหน่อยครับ EP นี้นะครับเราจะไปที่ นี่ครับ วัด ลานนานะครับที่เดิมนะครับคลอง 9ที่เดิมนั่นเองนะครับ ผมจะไป เที่ยวชมนะครับแล้วก็ไปทำบุญนะครับไปปิดทองนะครับที่ หัวใจขององค์พระครับ เขาจะเว้าเป็นรูไว้อะครับผมก็พูดไม่ถูกนะพูดผิดขออภัยนะครับ หัวใจของท่านนะครับแล้วเราก็เอาแผ่นทองเข้าไปปิดได้เลยนะครับ ก็ แปลกดีครับผม <laughs> ก็EP ที่แล้วผมขี่เลยไปนะครับ ขี่ผ่านไปแล้วขี่ผ่านมานะครับที่ผมไปวัดสมุหะ ราชบำรุงอะครับผมขี่ผ่านบอก วัดนี้ก็น่าสนใจนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมาดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับผมก็เลยบอกโอเคนะ ผมก็เห็นว่า แปลกตาดีนะครับน่าสนใจนะครับเราสามารถปิดทองที่องค์พระได้นะครับ ปิดทองที่หัวใจเลยนะครับตรงหัวใจขององค์พระได้ว่าก็น่าสนใจนะครับก็เลยบอกเดี๋ยวลองไปที่เก่าแล้วนะครับ ส่วนเรื่อง วัด อะไรนะที่ผมจะไปที่ผมจะพาแฟนไปที่แฟนผมก็ไปบนไว้ครับแล้วก็ได้ผลนะครับ เจ้าตัวเขายังไม่พร้อมครับน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ วันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยคงจะได้ไปนะครับ เพราะวันเนี้ยเขาไม่พร้อมครับก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ ไว้อาทิตย์หน้าก็ได้นะครับไว้พร้อมหรือว่าเลิกสะดวกเมื่อไหร่เราค่อยไปนะครับถ้าไม่สะดวกไปก็มันก็ จะขัดใจนิดนึงอะไรมาเนี่ย <laughs> ก็ระยะทางนะครับเท่าเดิมนะครับจากหมู่บ้านผมนะครับก็ประมาณ 19-20 กิโลนะครับใช้เวลาเดินทางนะครับ24 นาทีนะครับหรือว่าครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับ ขณะนี้เวลา 9 นาฬิกานะครับ37 นาทีนะครับ ไปนะครับพร้อมแล้วเราก็ เดินทางกันเลยนะครับ
Okay.
ก็ที่ผมบอกเวลานี้เพราะว่าส่วนมากเนี่ยครับเวลาผมถึงวัดเนี่ยผมอยากให้ถึงประมาณ9 โมงขึ้นไปอะครับ9 โมง 10 โมงนะครับ 11 โมงประมาณนี้ครับ ไปเดี๋ยวเราก็ ผมก็ขอตัวเดินทางไปที่วัดก่อนนะครับ แล้วก็ผมขอฝากนะครับรบกวนนิดนึงนะครับก่อนที่จะรับชมนะครับก็ฝาก กดติดตาม Subscribe นะครับขอกำลังใจจากพี่ๆน้องๆนะครับลุงป้าน้าอาที่น่ารักทุกท่านเลยนะจ๊ะนะครับช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวเดินทางก่อนนะจ๊ะ เติมน้ำมันก่อนน้ำมันจะถึงขีดแดงแล้ว ใกล้จะถึงขีดแดงแล้วเติมดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวปั๊มติ๊กเขาทำงานหนัก ปั๊มติ๊กก็ไม่ใช่บาท2 บาทนะเนี่ยครับดูนะ ถึงประมาณนี้ก็เติมได้เลยครับไม่ต้องรอให้ถึงขีดแดงนะครับ เพราะถ้าเราเติมน้อยๆอ่ะเราไม่ได้เติมเต็มถังอย่างเงี้ย50 40 50เงี้ย เอา E20 50 บาท แค่นี้พอแล้ววิ่งได้ทั้งวัน โอเค แค่นี้พอแล้วครับ <laughs> วิ่งได้ทั้งวันละ เดี๋ยวนี้งานน้อยครับเติม60 50 60ก็วิ่งได้ทั้งวันละ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปถึง ครับ เห็นไหมครับ ถึงนี่ป้ายขีด50 บาทก็ได้ 1.667 ลิตรนะครับ ลิตรละ 29.99 นะ โอเค พร้อมแล้วเราก็ไปกันต่อนะครับ ขออนุญาตแทรกหน่อยนะโอเคไปพร้อมกัน ไปพร้อมแล้วเราก็เดินทางกันต่อนะครับ <laughs> เลี้ยวขวาเราเลี้ยวซ้าย เนี่ยไหมครับเลยถังกลางมานะครับจะถึงขีด สุดท้าย อันนี้แค่50 บาทนะ ไปนะครับพร้อมแล้วเราก็เดินทางกันต่อ20 นาทีครับผม เลี้ยวซ้ายก่อนข้ามคลอง 9นะจ๊ะ นะครับก่อนข้ามสะพานคลอง 9นะจ๊ะเราเลี้ยวซ้าย วัดลานนาเนี่ยไหมครับ ปิดทองหัวใจนะครับ อ่านไม่ทันเมื่อกี้ <laughs> มีป้ายบอกอยู่ครับปากซอยนะ เปิดตาม GPS ได้เลยนะครับ ไปจะถึงแล้วนะครับ ไปกันต่อจ้า วัดลานนาอีก500 เมตร <laughs> วัดสมุหราชบำรุงอีก2 กิโล แต่ EP ที่แล้วเราไปแล้ว <laughs> จริงๆผมผ่านวัดลานนาตั้งแต่ EP ที่แล้วแหละนะครับ แต่ก็ไม่ได้แวะเนาะ ผมก็เลยแบบลองกลับมาศึกษาดูนะครับลองค้นหาข้อมูลดูว่าโอ้วันนี้ก็โอเคนะครับก็เลยเอามา เพราะผมชอบอะไรที่ว่าแบบชอบ รูปฝาผนัง ประติมากรรมนะครับต่างๆนะฮะ เข้าประตูไหนเอ่ย อ๋อเข้าประตูนี้ นี่ครับวัดลานนา ปิดทองหัวใจหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ วัดลานนาตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกาปทุมธานีนะจ๊ะ นี่ ด้านซ้ายก็เป็นโรงเรียนโอเค นี่ เด็กๆนั่งเล่นกัน จอดไหนดี อ๋อมีทางไปอีกเหรอนู่นน่ะ น่าจะทะลุไปทางนู้นนะมั้งทางหลัง ตรงนี้ น้ำพุไม่มีแล้ว โบสถ์ โอเค หน้านี้เลยแล้วกัน <laughs> นี่ครับบรรยากาศ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปทำบุญกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็มาถึงวัด ลานนานะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ ภายในวัดก็ดูร่มรื่นดีนะครับ เงียบสงบนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปรับชมกันเลยนะครับว่าในวัดนะครับลานนานะครับ แห่งนี้นะครับก็มีอะไรบ้างนะครับ เป็นที่น่าสนใจนะครับผม ครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ โดยรอบนะครับ โดยรวมในมุมนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นทางที่ทะลุไปข้างหลังนะครับ รถยนต์ก็ ข้ามมาได้นะครับ นี่เห็นไหมมีรถข้ามมาพอดีเลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบของวัดนะจ๊ะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะครับ บ่อปลาคาร์ฟเนี่ย หลวงพ่อ ศรีธาตุหนักบุญบารมี พระผู้ประทานคำขอพร นี่ แล้วก็นี่เลยนะครับ เป็นไฮไลท์เลยนะครับ สักการะหลวงพ่อศรีธาตุนะครับ ปิดทองหัวใจนะครับ ที่หัวใจอะนะครับ หลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ เชิญในวิหารนะครับ ก็ด้านนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นริมคลองริมคลองนะจ๊ะ เดี๋ยวผมก็จะไป ดูรับชมในโบสถ์ก่อนนะครับ เขาให้เข้าบ่าไม่รู้เดี๋ยวลองไปดูนะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันนะครับ แต่เห็นเหมือนจะปิดประตูนะครับ ก็ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่านะครับ นี่ ก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างกันนะจ๊ะ สวยงามมากเลยนะครับ วันนี้อากาศสดใสนะครับ ดูแล <laughs> ผมชอบมากเลยอากาศแบบนี้ ร้อนไม่เป็นไรครับ <laughs> ฝนตกแฉะ ไปเดี๋ยวเราลองเข้าไปรับชมด้านในนะครับ ซึ่งในอุโบสถนี้นะครับ ก็เป็น ห้องแอร์นะครับ ติดแอร์นะครับ เนี่ย ไม่รู้เข้าได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เข้าได้อยู่ครับ สาธุขออนุญาตนะครับ นะครับ ภายในอุโบสถนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เพดานนะครับ ฝาผนังนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ สวยงามนะครับเรียบง่ายนะครับผม นี่นะครับ ในอุโบสถนี้ก็จะมีแอร์นะครับแล้วก็พัดลมนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ สาธุขออนุญาตนะครับ นะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรารับชมที่จุดนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับก็จะมี คาถานะครับ หัวใจพญานาคนะครับ เนี่ยครับ ป้ายนี้ก็จะเป็นคาถาหัวใจพญานาคนะครับ นี่ องค์พญานาค สุขะนะครับ แล้วก็ จุดนี้ นี่ครับ นางปานีนะครับเงาผู้ทองครับพร้อมบุตรและภรรยานะครับอุทิศให้พ่อประเสริฐ1,200,000เลยนะครับ องค์พญานาคนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ จุดนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ ให้มองอีกมุมหนึ่ง แล้วก็โซนข้างหลังนี้ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ แต่แดดร้อนนะครับวันนี้แดดร้อน นี่ ตรงนี้เป็นพญานาค ด้านหลังนะครับ จุดให้อาหารปลานะจ๊ะ นี่ สวยงามครับผม เป็นสถาปัตยกรรมนะครับ ที่สวยงามนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ นี่ สวยงามนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไป ในวิหารกันนะครับ นี่ด้านหลังวิหารนะครับ ไปทำบุญปิดทองนะครับ หัวใจนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมด้านในกันนะครับ รู้สึกว่าจะมีดูดวงด้วยนะครับ <laughs> เนี่ย แล้วก็เจิมนะครับ หน้าผาก เนี่ยท่าน เจิมหน้าผากดูดวงนะครับ <laughs> นี่ สวยงามมากนะครับ ภายในพระวิหารนะครับ ด้านขวามือนี้ก็จะเป็น พระประจำวันนะครับ นี่เลยนะจ๊ะ ผมหมุนเร็วเวียนหัวก็ขออภัยนะครับ <laughs> นี่ ระฆังนะจ๊ะ นี่นะครับ จุดนี้ก็สวยนะครับ พระปางชนะมารนะครับ ย้อนยุครัตนโกสินทร์ นี่ ครับผม นี่ ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับ บูชาธูปเทียนดอกไม้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ขอตัวทำบุญแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปปิดทองนะครับ ตรงหัวใจของท่านนะครับ หัวใจขององค์พระเลย ไปครับ เดี๋ยวเราไปปิดทองนะครับ ที่หัวใจองค์พระใหญ่ศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ ผมก็ปิดทองเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ สนใจนะครับ ก็มาปิดทองนะครับ ที่หัวใจได้เลยนะครับ บ่อเลี้ยงปลานะครับ ปลาพูดเพราะเหมือนเดิมนะครับ ปลาครับ ปลาครับผมปลา ตัวสีขาวนั่นตัวใหญ่เลยครับโน่นนะ นี่มานี่แล้ว นี่ ตัวใหญ่มาก สวยงามนะครับ สาธุ สาธุ องค์พ่อพญาครุฑนะครับ มหาทรัพย์ไพศาล สวยงามมากเลยนะครับ ไปนะครับกลับกันนะครับ สวยงามนะครับ <laughs> จะเที่ยงแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายผมก็ไปวิ่งงานต่อนะครับกินข้าวแล้วก็ วิ่งงานต่อนะครับ ดูเวลาหน่อย ตอนนี้ 11:30 นะครับ 30 นาทีนะครับก็ถึงบ้านก็เที่ยงพอดีเลยนะครับ ถึงบ้านก็เที่ยงเลยพอดีนะครับเพราะใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณ25 นาทีเนี่ย รวมกับรถรวมติดไฟแดงนู่นนั่นนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ไปกลับบ้านกันนะครับเนี่ยที่ผมเติม50 บาทด้วย <laughs> จากหน้าขีดแดงเนี่ยนะครับจนมาถึงเกือบขีดสุดท้ายเนี่ย50 บาทขี่มาถึงวัดด้วย เวฟประหยัดแล้วนะครับ สาธุขอตัวกลับก่อนนะครับ <laughs> กลับบ้านกันนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ สนใจนะฮะมาท่องเที่ยวทำบุญนะครับที่วัดลานนาแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ ถนนนะครับคลอง 9นะครับ ตำบลลำลูกกาอำเภอลำลูกกานะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปถนนลำลูกกานะครับถนนนิมิตรใหม่ ประมาณเนี้ยนะครับเลี้ยวขวานี่ไปก็รังสิตนครนายกนะครับ เนี่ย ถ้ามาทางรังสิตนครนายกนี่ก็จะผ่านวัดสมุหะ ราชบำรุงนะครับ แต่ผมมาทางนี้นะครับทางลำลูกกาเนี่ยแล้วก็กลับบ้านไปเดี๋ยวก็ วิ่งเส้นลำลูกกานะครับแล้วก็นิมิตใหม่นะครับ แล้วก็ตัดหทัยราษฎร์นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับปิดทองที่ องค์พระตรงหัวใจของท่านนะครับก็เรียนเชิญนะครับ <laughs> หากเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนนะครับ รบกวนเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องเอกไรเดอร์ ไทยแลนด์ด้วยนะครับ หากคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดพูดผิดพูดถูกนะครับ <laughs> ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนตรงนี้ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วน EP หน้านั้นนะครับ เราจะไปที่ไหนนะครับก็ติดตามรับชมกันได้เลยจ้า ส่วน ที่แฟนผมจะไปแก้บนนะครับก็รอรับชมได้เลยนะครับ <laughs> ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ แวะเข้ามารับชมนะครับ ขออนุญาตปิดคลิปนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับเดินทางไปไหนมาไหนนะครับปลอดภัยนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะจ๊ะ ไม่เจ็บไม่จนนะครับครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข นะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ